ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวจะมาแนะนำฟีเจอร์หนึ่งที่น่าสนใจของตัว Google Gemini ครับ ก็คือการสร้าง Storybook นะครับ หรือว่านิทานสั้น เราเดี๋ยวเราจะมาลองสร้างนิทานสั้นกันดูนะ ก็ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Google ครับ Google Chrome นะ เข้าไปพิมพ์คำว่า Google Gemini นะครับ ตัวนี้นะ ก็กดเข้าไปเลย แล้วกดมาที่ สาม ขีดตรงนี้ครับ ขยายเมนูตรงนี้นะ กดเข้าไปนะครับ จะสังเกตคำว่า Storybook ตรงนี้นะครับ Storybook ก็คือการทำนิทานสั้นอะไรพวกนี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะให้ลองดูตัวอย่างนะครับนี่คือนิทานสั้นที่ผมลองสร้างขึ้นมานะครับ เป็นเนี่ยครับ prompt ที่ผมใช้ก็จะเป็นอ่าตัวนี้ prompt นะครับ prompt บนสุดเลยครับ ก็จะเป็นตัวนี้ สร้างนิทานเกี่ยวกับนกปากห่างพยายามกินอาหารที่อยู่ในเหยือกแก้วโดยทำอย่างไรก็ไม่สามารถกินได้ครับ และให้ข้อคิดเกี่ยวกับความเป็นไปไม่ได้เนี่ยครับ แล้วตรงนี้ดีมากๆนะครับ สามารถฟังเสียงได้ด้วยนะครับ ก็ให้เขาอ่านครับ ให้เขาอ่านตัวนิทานให้เราฟังได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถเปิดหน้านะครับแบบนี้เราจะอ่านเองก็ก็ได้แบบนี้เลยนะครับ ผมว่ามันน่าสนใจมากๆนะครับ ลองฟังเสียงดู
แต่ไม่ว่าเขาจะพยายามอย่างไร ปากเหยือกก็แคบเกินกว่าที่ปากของเขาจะสอดเข้าไปได้เลย เขาพยายามเอียงคอ
เนี่ยครับ ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองสร้างอีกเรื่องหนึ่งให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าเราจะสร้างแบบไหน กดปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้เราใส่ prompt นะครับ ตรงนี้นะครับ ถาม Gemini นะครับ ก็ใส่ prompt เข้าไปเลยนะครับว่า สร้างอ้าวโทษที สร้างนิทานสั้นนะอ่ะประมาณนี้ผมก็จะใส่ prompt ประมาณนี้ ลองดูตัวอย่างนะครับ ผมก็กดส่งไปเลย ก็ตรงนี้รอสักพักหนึ่งนะครับ รอแป๊บหนึ่งก็เขาจะทำการสร้าง Storybook มาให้เรา ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ว่าเน็ตของเราเนี่ยนะครับ มันเร็วไหมนะ ผมว่าเอ่อมันค่อนข้างที่จะสะดวกครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกแล้วก็ง่ายด้วยสำหรับแม่ๆนะครับ ที่อยากจะสร้างนิทานให้ลูกๆครับฟังก่อนนอนหรือว่าอ่านก่อนนอนครับ ประมาณนี้นะครับ ลองดูนะครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับนี่ก็เป็นชื่อเรื่องกระต่ายกับเต่านะครับ บทเรียนจากความพยายามนะครับ ลองเปิดดูเนาะนะครับเขาจะมีเนื้อหามาให้แบบนี้เลยนะทุ่งหญ้าเขียวขจีอันกว้างใหญ่ มีกระต่ายชื่อเรโอนะครับ มีตัวละครมีชื่อด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ วันหนึ่งเรโอเห็นเต่าชื่อออตนะครับออตตันกำลังเดินต้มเตี้ยมเข้ามาจึงหัวเราะเยาะและท้าออตแข่งนะครับเนี่ยนะครับแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับสามารถฟังเสียงได้ด้วยนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองเอ่อขยับตรงนี้ออกแล้วก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดเสียงดูเสียงเมื่อกี้มันดังเกินไปลองฟังดูนะ
การแข่งขันเริ่มต้นขึ้น เรโอออกตัวอย่างรวดเร็ว วิ่งนำหน้าออตตอนไปไกลลิบในพริบตา ออตตอนค่อยๆเดินไปข้างหน้าอย่างช้าๆ
ตอน
แต่สม่ำเสมอ ไม่เคยหยุดพัก ไม่เคยท้อถอย เรโอวิ่งมาได้ ครึ่งทางเขามองไม่เห็นออต
นะครับ แล้วก็น้ำเสียงในการอ่านในการอ่านนิทานเนี่ยผมว่ามันโอเคเลยนะ ก็สะดวกมากๆ แล้วก็น่าใช้มากๆสำหรับ เอ ไอ ตัวนี้นะครับ ใครที่อยากจะเอาไปทำนิทานให้ลูกๆอ่านหรือว่าฟังครับ ก็ลองใช้ตัวนี้ดูนะครับ จาก Google Gemini Google Gemini ลองใช้ดูนะครับ แล้วก็ใครที่เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องไลค์สาระ ชาแนล ไว้ด้วยนะ จะมีอะไรดีๆมาแนะนำอีกครับ ก็กดติดตาม ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ